วัดราชวรินทร์ตั้งอยู่เลขที่ สี่เจ็ดศูนย์ ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน ยี่สิบเอ็ด แขวงบุคโล เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีที่ดินตั้งวัดเนื้อที่ หก ไร่ สองงาน ยี่สิบแปด ตารางวา อาณาเขตทิศเหนือยาวสองเส้น ติดต่อกับคูน้ำ ทิศใต้ยาวสองเส้นเศษ ติดต่อกับคลองระบายน้ำสำเหร่ ยาวจนสุดโรงเรียน ทิศตะวันออกยาวสี่เส้น ติดต่อกับบ้านเรือนราษฎร ทิศตะวันตกยาวสี่เส้น ติดต่อกับบ้านเรือนราษฎร มีพื้นที่ตั้งวัดเป็นที่ราบลุ่มอยู่ริมคลองสำเหร่ มีถนนเข้าถึงวัด การคมนาคมสะดวกสบาย มีสถานที่ราชการ คือโรงเรียนวัดราชวรินทร์
ตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัด มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งไร่ แปดสิบสอง ตารางวา
ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก วัดราชวรินทร์สร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสองร้อยหกสิบ สมัยอยุธยาตอนปลาย ไม่ทราบนามและประวัติผู้สร้าง เดิมประชาชนเรียกชื่อว่าวัดสำเหร่ เพราะตั้งอยู่ติดกับคลองน้ำสำเหร่ และในพื้นที่แห่งนี้ในอดีตมีต้นไม้ชนิดหนึ่งเกิดขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก คือต้นสำเหร่ พื้นที่เป็นทุ่งหญ้ากว้าง ห่างไกลบ้านเรือนของผู้คน การสัญจรในอดีตสามารถสัญจรได้ทั้งทางน้ำและทางบก ต่อมาในตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดราชวรินทร์ สันนิษฐานจากนามวัด เข้าใจว่าวัดได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้น โดยผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ในตำแหน่งพระยาราชวรินทร์ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ถึงกระนั้นชาวบ้านก็มักเรียกชื่อว่าวัดสำเหร่ วัดนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ วัดราชวรินทร์หรือวัดสำเหร่ได้รับการพัฒนามาตามลำดับ ทั้งในส่วนของอุโบสถ กุฏิสงฆ์ ศาลาการประเรียน ศาลาบำเพ็ญกุศล และวิหาร ซึ่งได้รับการดูแลและการบูรณะ ทั้งจากเจ้าอาวาสวัดและชาวบ้านผู้เป็นชาวพุทธ พร้อมด้วยประชาชนทั่วไป ปัจจุบันในพื้นที่โดยรอบวัดมีชุมชนล้อมรอบ บ้านเรือนประชาชนเป็นจำนวนมาก ลำดับเจ้าอาวาสวัดราชวรินทร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หนึ่ง พระอาจารย์แสง สอง พระอาจารย์แก้ว สาม พระอาจารย์เดช สี่ พระอาจารย์เชย ห้า พระอาจารย์ชิด หก พระครูยานวรคุณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
เจ็ด พระครูอินทวีรวัฒน์ ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
แปด พระสิทธิศิลการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน อาคารเสนาสนะของวัดประกอบด้วย อุโบสถกว้าง เจ็ด เมตร ยาว สิบสี่ เมตร ลักษณะทรงไทย หลังคาสามชั้นลด กุฏิสงฆ์จำนวนสามหลัง เป็นอาคารตึกใหญ่สามชั้น สามสิบ ห้อง จำนวนหนึ่งหลัง เป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้จำนวนสองหลัง ศาลาการประเรียนขนาดกว้าง สิบเอ็ด เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นอาคารสองชั้นสามมุข วิหารหนึ่งหลัง กว้าง หก เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร ประดิษฐานหลวงพ่อขี่ไก่ หอระฆัง ขนาดกว้าง สี่ เมตร ยาว สี่ เมตร สูง สิบสอง เมตร ศาลาอเนกประสงค์สองชั้น เป็นอาคารปูนเสริมเหล็ก ขนาดกว้าง สิบห้า เมตร ยาว ยี่สิบสาม เมตร ศาลาบำเพ็ญกุศลสองหลัง มีหนึ่งหลังที่มีเตาเผาในตัว วัดราชวรินทร์ โดยการนำของพระสิทธิศิลการ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ได้บริหารจัดการดูแลวัดให้มีความมั่นคง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยมีภาระงานหรือพันธกิจในการดำเนินการหกด้าน ประกอบด้วย ด้านการปกครอง วัดมีกฎระเบียบกติกาสำหรับภิกษุสามเณรให้ปฏิบัติ ซึ่งสอดคล้องกับพระธรรมวินัย พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ กฎ ระเบียบ คำสั่ง มติ ประกาศมหาเถรสมาคม คำสั่งเจ้าอาวาส และเจ้าคณะผู้ปกครองตามลำดับ เช่น พระภิกษุสามเณรต้องทำวัดเช้าและเย็นทุกวัน พระภิกษุต้องลงอุโบสถ ฟังพระปาติโมกข์ทุกกึ่งเดือน บิณฑบาตกลับวัดไม่สายไม่เกินแปดโมงเช้า ไม่นั่งหรือยืนปักหลักรับอาหารตามร้านขายอาหาร แต่งกายให้เป็นปริมณฑลเรียบร้อย ช่วยกันดูแลเสนาสนะ รักษาความสะอาด ดูแลวัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่นำคฤหัสถ์เข้าพักในห้องพักร่วมกับพระภิกษุสามเณร โดยไม่ได้รับอนุญาต นอกจากนี้ ผู้ที่จะเข้ามาบรรพชาอุปสมบท ต้องเป็นบุคคลไม่มีบรรพชาโทษ และสามารถท่องคำขอบรรพชาอุปสมบทได้ พระภิกษุสามเณรที่บวชอยู่สังกัดที่วัดเกินสามปี ต้องย้ายชื่อจากทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ในทะเบียนวัด และแจ้งให้เปลี่ยนเป็นชื่อพระแทนคำว่านายให้ถูกต้อง วัดราชวรินทร์ได้บริหารจัดการ จัดทำบัญชีรายรับและรายจ่ายของวัดให้เป็นไปตามระเบียบของคณะสงฆ์ โดยจัดทำบันทึกลงในบัญชีแบบ สวบห้า ทุกเดือน และรายงานถึงคณะผู้ปกครองทุกปี
ด้านศาสนศึกษา
วัดได้ส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณรที่เข้ามาบวชและอาศัยสังกัดอยู่ที่วัดราชวรินทร์ต้องศึกษาวิชาการทางพระพุทธศาสนาทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลี แผนกธรรมต้องให้จบประโยคนักธรรมชั้นเอก แผนกบาลีต้องได้เปรียญธรรมสามประโยค จึงจะให้ศึกษาวิชาการแผนกอื่นได้ นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้กำลังใจด้วยการมอบทุนการศึกษาให้กับผู้ที่สอบผ่านประโยคธรรมและบาลีด้วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการศึกษาขั้นต่อไปอีกด้วย ด้านการศึกษาสงเคราะห์ วัดราชวรินทร์ร่วมกับโรงเรียนวัดราชวรินทร์จัดให้มีการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรมศึกษาให้กับนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และส่งรายชื่อเข้าสอบธรรมศึกษาเป็นประจำทุกปี มีนักเรียนสอบผ่านทุกปีเช่นเดียวกัน พร้อมกับมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ที่สอบธรรมศึกษาผ่านในแต่ละชั้น เพื่อเป็นการส่งเสริมและให้กำลังใจแก่ผู้เรียน นอกจากนี้ทางวัดยังได้จัดมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี มีความประพฤติดี มีจิตสาธารณะช่วยเหลืองานของโรงเรียน ส่งเสริมและจัดมอบอุปกรณ์การศึกษาให้โรงเรียนเพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการด้านการศึกษา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของวัดและโรงเรียนตลอดถึงชุมชนในการช่วยการสนับสนุนการจัดการศึกษาให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสและได้รับประโยชน์จากการศึกษามากที่สุด ด้านการเผยแผ่ วัดราชวรินทร์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในการส่งเสริมและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา เป็นต้น โดยจัดให้มีการทำบุญถวายทาน การสมาทานศีล การฟังพระธรรมเทศนา การฟังการบรรยายธรรมกลางแจ้ง และการเวียนเทียน เป็นต้น นอกจากนี้ วัดยังได้จัดให้มีการปฏิบัติธรรม รักษาศีล เจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ในวันธรรมสวนะ หรือวันพระตลอดทั้งปีอีกด้วย ด้านการสาธารณูปการ วัดราชวรินทร์ได้รับการพัฒนามาตามลำดับจากอดีตเจ้าอาวาสและชุมชน มีความเจริญมาจนถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าสภาพสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่ และสิ่งปลูกสร้างต่างๆของวัด มีความมั่นคง และสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถที่ได้ทำการบูรณะใหม่ ศาลาบำเพ็ญกุศล หรือศาลาเมรุที่ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ แทนอาคารเดิมที่ขวางอยู่กลางพื้นที่ของวัด หอระฆังสร้างใหม่ และจัดให้อยู่ในที่ที่เหมาะสม ตลอดถึงการซ่อมและสร้างซุ้มประตูวัด ทางเข้าวัดให้มีความมั่นคงและสวยงาม นอกจากนี้ทางวัดยังได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ที่ต้องให้มีแสงสว่างในเวลากลางคืน เพื่อลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าใช้ไฟฟ้า การจัดระเบียบการจอดรถ และการเดินรถภายในวัด จัดให้เกิดความสะดวกสบายแก่ประชาชนที่สัญจรผ่านวัดและมาทำบุญที่วัด โดยใช้โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่วัด ด้านสาธารณสงเคราะห์ วัดราชวรินทร์ได้จัดทำนโยบายช่วยเหลือผู้ยากไร้ในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเมื่อเสียชีวิต ด้วยการช่วยเหลือด้านการจัดหาโลงศพ และฌาปนกิจให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย จัดทำนโยบายให้การช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง คนชราภาพที่ไม่สามารถเดินได้ จัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ สำหรับผู้ป่วยที่มีความต้องการเมื่อมีการแจ้งความประสงค์มา จัดตั้งพระคีลานุปถากตามนโยบายของเจ้าคณะปกครอง ให้พระภิกษุช่วยเหลือดูแลพระภิกษุที่อาพาธ ให้พระได้ช่วยกันพยาบาลพระด้วยกันเอง เป็นการดูแลช่วยกันในเบื้องต้น หรือช่วยดูแลหากไม่สามารถดูแลตนเองได้ ภาระงานหรือพันธกิจทั้งหกด้านนี้ วัดราชวรินทร์ได้ดำเนินการให้เป็นไปและเกิดประโยชน์แก่วัด แก่คณะสงฆ์ แก่พระพุทธศาสนา เพื่อให้เกิดความมั่นคง เกิดความเรียบร้อยดีงาม พัฒนาให้เกิดการเรียนรู้เพื่อขับเคลื่อนวัดและพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งขึ้นและมั่นคงตลอดไป